จากกรณีที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีประเด็นที่เป็นเรื่องวิจารณ์กรณีเปลี่ยนแปลงเกณฑ์จากถ้วนหน้าไปเป็นอย่างอื่น เกี่ยวกับเรื่องนี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็สะท้อนว่าเรื่องใหญ่ลักไก่เปลี่ยนหลักเกณฑ์จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดิมจ่ายแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ สิบสอง สิงหาต้องมาพิสูจน์ความจนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกับสิทธิของประชาชนอย่างร้ายแรงมาก เพราะรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์ได้ลักไก่ กำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียใหม่ โดยแต่เดิมการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเป็นการจ่ายแบบถ้วนหน้าผู้สูงอายุทุกคนได้รับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ตามข้อที่ หก วงเล็บ สี่ ผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเท่านั้นถึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แม้ว่าในบทเฉพาะกาลข้อที่ สิบเจ็ด จะระบุว่าผู้สูงอายุที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป แต่หลักเกณฑ์นี้จะส่งผลกระทบกับสิทธิของประชาชนทุกคนที่จะทยอยอายุครบ หกสิบ ปีในอนาคตนอกจากนี้ประชาชนที่จะมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีที่ต้องได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุก็มีคำถามต่อว่าจะได้รับการปรับเพิ่มหรือไม่ นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่แต่เดิมพอจะมีรายได้จุนเจือตนเองบ้างซึ่งตามหลักเกณฑ์ใหม่จะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพหากในเวลาต่อมารายได้ที่เคยดิ้นรนหาเลี้ยงชีพเกิดหดหายไปผู้สูงอายุคนนั้นจะไปติดต่อขอรับเบี้ยยังชีพได้ที่ไหนอย่างไรที่สำคัญคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าฐานข้อมูลของบัตรคนจนนั้นมีความมั่วอยู่พอสมควรมีคนจนถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับบัตรในขณะที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ถือบัตรเป็นคนที่ไม่ยากจนแต่อยากจนข้อมูลตกหล่นมากมายแบบนี้แล้วจะเอามาใช้เป็นเกณฑ์ในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อย่างไร นอกจากนี้ในมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบเอ็ด ของพรบผู้สูงอายุได้กำหนดเอาไว้ว่าการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุจะต้องจ่ายเป็นรายเดือนโดยต้องจ่ายให้ทั่วถึงและเป็นธรรมซึ่งก็มีประเด็นว่าการบังคับให้ผู้สูงอายุต้องพิสูจน์ความจนนั้นอาจเป็นการกีดกันประชาชนไม่ให้ได้รับสวัสดิการจากรัฐซึ่งขัดกับพรบผู้สูงอายุซึ่งสามารถฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนหลักเกณฑ์ฉบับนี้ได้ การปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุครั้งนี้ถือเป็นการลักไก่ของรัฐบาลรักษาการที่แย่มากๆเป็นการวางยาทิ้งทวนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศ ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่รัฐบาลได้เปลี่ยนแปลงเกณฑ์การรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะสวัสดิการควรจะเป็นสิทธิ์ของทุกคนไม่ใช่การสังคมสงเคราะห์ที่จะต้องมาพิสูจน์ความจนซึ่งการปรับนโยบายเรื่องสวัสดิการที่เป็นเรื่องใหญ่กระทบกับคนจำนวนมากไม่ควรทำในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่เป็นอย่างยิ่งคิดว่าเมื่อรัฐบาลใหม่ไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคงจะต้องเร่งทบทวนเรื่องนี้ เรายืนยันว่านโยบายสวัสดิการควรจะถ้วนหน้า การมีสวัสดิการถ้วนหน้าไม่ได้เป็นการเอาเงินไปให้คนรวย ข้อมูลทางวิชาการต่างๆ ชัดเจนว่าสวัสดิการช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าวส่วนใหญ่คือคนที่มีฐานะปานกลางและยากจน ดังนั้นหลายคนอาจจะไม่เข้าใจมองว่าการให้สวัสดิการถ้วนหน้า โดยไม่แยกแยะว่าใครรวยหรือจนจะทำให้ได้ใช้ภาษีของประชาชนโดยสิ้นเปลือง แต่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นที่ผ่านมาการพิสูจน์ความจนนั้นมันมีปัญหาเยอะ เพราะมีคนตกหล่นจากการพิสูจน์ความจนอยู่ไม่น้อย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ